สวัสดีครับ กลับมาพบ กับ I kon E-Saan ข่อยคนอีสานคือเก่าเนาะครับพี่น้อง จะพูดภาษา อีสานหรือว่าภาษาลาว ผสมภาษากลางนะครับ จริงภาษาอีสานก็ ถ้าไม่ได้อยู่ใน สังคม ญาติพี่น้องหรือคนอีสานด้วยกันบางทีมันก็ ไม่รู้จะพูดแบบไหนเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะพูดคนเดียวได้นะครับ การพูดการจาไม่ว่าภาษาไหนก็เหมือนกันนะครับ ก็อยากจะพูดเป็นภาษากลางนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจกัน ทั่วกันทั้งภาค ก็คงจะไม่มี ชาวต่างชาติเข้ามาฟังคลิปของผมนะ ถ้าจะเป็นต่างชาติก็คงจะเป็นคนที่ไปอยู่ ต่างประเทศนะครับ ก็แจ้งมาด้วยนะครับว่าใครที่รับฟังหรือว่ารับชมอยู่ต่างประเทศประเทศไหน ครับ ก็วันนี้ก็อยากจะพูดเรื่อง กีฬา นะกับการเมืองนะครับ เมื่อวานผมก็ได้ดูกีฬาคือการแข่งขัน วอลเลย์บอล CB League ซึ่งแข่งอยู่ที่ ประเทศเวียดนาม ซึ่งเป็น สัปดาห์แรกนะครับ ก็ ดีใจครับที่ประเทศไทยทีมหญิงไทยและก็ทีมชาติไทยนะครับ สามารถรักษา ไม่ใช่รักษาแชมป์นะครับ ขอโทษครับ สามารถคว้าแชมป์เอาได้ เพราะว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งแรก น่าจะเป็นครั้งแรกของการจัดแข่งขันนะ เพื่อเป็นการพัฒนา กีฬาวอลเลย์บอล ระดับ อาเซียนให้ไปสู่ระดับโลกก็ค่อยๆไต่เต้าไป การดูกีฬามันก็ ผมชอบมากกว่ามานั่งคุยการเมืองนะ แต่ตอนนี้การเมืองบ้านเรามันก็ค่อนข้างจะ มีปัญหาติดนู่นติดนี่นะ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความผิดปกติทางการเมืองสำหรับรัฐธรรมนูญปี 2560 นะครับ ที่ได้วาง กลไกกับดักอะไรไว้เยอะแยะสำหรับฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตย มันก็แปลกนะประเทศเรา ตั้งแต่ผมเรียนมาตั้งแต่ประถมยันมัธยมจนจบมหาวิทยาลัย ผมเรียนกฎหมายนะครับ ทุกบททุกตัว หนังสือทุกฉบับนะจะบอกว่าเราใช้การปกครองแบบประชาธิปไตยนะครับ แต่ก็ยังมีคนที่บอกว่า ตลอด ตั้งแต่ปี 2475 นะเรายังไม่มีประชาธิปไตยเต็มใบ และทุกวันนี้ยิ่งมีน้อยลง กว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะว่ามี สมาชิกวุฒิสภาหรือสว มามีสิทธิ์ที่จะ เลือกบุคคลที่จะเป็นนายกร่วมกับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสของเราด้วยนะครับ คือถ้าการเมืองนะครับมันเป็น ไปตาม เหมือนกีฬานะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยผมว่าการเมืองของเรามันคงจะราบรื่นไปแล้ว นี่ถ้าการเมืองราบรื่นนะมันก็จะโยงไปถึงการกีฬานะครับมันจะทำให้ นักกีฬาเล่นอย่างมีความสุขมีความสบายใจ ก็เหมือนกับคนทำงานเหมือนกันนะพวกผมคนทำงาน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้ว เราก็ต้องมาคอยจับตาดู คนที่เราเลือก เขาจะได้เป็นรัฐบาลไหมนะอย่างตอนนี้ หลาย14ล้านคนเลือกพรรคก้าวไกลปรากฏว่าพรรคก้าวไกลซึ่งได้เสียงสส151เสียงในสภาผู้แทนราษฎร ก็กลับไม่ได้เป็น ฝ่ายจัดตั้งรัฐบาล โดย การไม่เห็นชอบของ สมาชิก สภา สมาชิกวุฒิสภา ซึ่งจะไปโทษ ก็ไม่โทษรัฐบาลสสที่จะเป็นฝ่ายค้านนะเขาก็คงจะ ไม่ตามมารยาทแล้วนะเขาก็คงจะไม่ยกมือให้ขายฝ่ายที่จะเป็นรัฐบาลเพราะเขาต้องทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน คือถ้านักการเมืองบ้านเรานะครับมีสปิริตเหมือนนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะ ยอมรับความพ่ายแพ้สนับสนุนฝ่ายที่ชนะยินดีด้วยกับฝ่ายที่ชนะเพราะว่าบ้านเมืองเราไปได้สวยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็อันนี้ผมเป็นความคิดของผมเองนะ รอบบ้านเราก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องการเมืองมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่บางคนก็บอกว่าเรายังดีกว่ารอบบ้าน ผมก็อยากจะให้เรามันดีไปถึงระดับโลกระดับสากลนะครับ คือตอนนี้ นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวบ้านเราก็เยอะนักท่องเที่ยวจาก ทางฝรั่งทางยุโรป จีนอินเดียก็มาเยอะนะแล้วรอบบ้านเราก็เห็นว่ามาเยอะเหมือนกันทั้งที่เห็นตามข่าวนะฮะทั้งที่บ้านเขามีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อ เขาก็ยังมีปัญญามาเที่ยวบ้านเรา แต่คือผมเองก็ไม่เคยไป ต่างประเทศสักครั้งเลยนะครับจริงๆบอกตรงๆว่า ผมก็มีความคิดว่า ตอนนี้ก็อยากจะไปเที่ยวประเทศลาว เวียดนามเมียนมากัมพูชา ก็พอดีช่วงซีเกมก็เกิดปัญหา โน่นนี่นะครับผมก็มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะแต่ว่ามันเอามาพูดเป็นประเด็นในโลกออนไลน์ จนเราไม่อยากไปนะครับ แล้วก็ ไปบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างจะถ้าเป็นคนไทยนะเอาเขาบอกอย่างนั้นนะถ้าเป็นคนไทยค่อนข้างจะ มีพิธีการเยอะค่อนข้างจะถูกจับตาเป็นพิเศษ แต่ถ้าเขามาบ้านเรานี่มาสบายมาก ผมเวลาขับรถไป ทางอุดรขอนแก่นนะผมจะเห็นรถของประเทศลาวเนี่ยวิ่งอยู่หลายคันเลยนะฮะ โทษครับ ถ้ากลับสุรินทร์บ้านผมเนี่ยไปห้างโรบินสัน ห้างโลตัส เนี่ยแมคโครเนี่ยก็จะเห็น รถจากทางฝั่ง แคนโบเดียหรือกัมพูชาเนี่ยนะครับมาจอดอยู่เยอะมากเขามาเที่ยว แล้วก็ มา ตรวจสุขภาพนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะ แต่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขามาไหม ไม่น่าจะมาได้นะเพราะทางฝั่งศรีสะเกษเนี่ยมัน มายากมันต้องขึ้นตรงเขาพระวิหารนะ บุรีรัมย์ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับเห็นแต่ที่สุรินทร์เพราะเข้ามาทางฝั่งช่องจอมนะมันจะมาง่ายกว่า ผมก็เคยไปที่นั่นนะถนน จะดีมากนะตลาดช่องจอม ก็ ฝากไปถึง พี่น้อง ทางอีสานบ้านเฮาด้วยครับนะเลือกตั้งคราวหน้าก็อยากให้เบิ่ง ว่าพรรคไหน มีอุดมการณ์มีแนวคิด เสรีประชาธิปไตยนะครับ เลือกเอาคนที่มีความสามารถ ออกมา เฮ็ดงาน ให้หมู่เฮา สุดท้ายนี้ก็สิว่า ขออวยพร ให้พี่น้องทางอีสานและก็ทุกภาคนะครับ จงมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะอย่าเพิ่งเบื่อการเมืองนะครับ ในความเห็นโดยส่วนตัวของผมเนี่ยอยากจะถ้าตั้งรัฐบาลโดย เสียงข้างมากไม่ได้ตอนนี้ก็อยากจะให้รอไป10 เดือนนะครับรอให้สว หมด สิทธิที่จะโหวตเลือกนายกนะครับ ลองยื้อกันไปดูนะครับ คือความเสียหายมันก็มีขึ้นมาแล้วมันจะเสียหายไปอีกนิดหน่อย ก็ รอได้นะครับ อันนี้คือความเห็นผมนะครับท่านใด เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ลองแสดงความเห็นมานะครับด้วยเหตุด้วยผล นะ ก็ท่านใดที่มารับชมใหม่นะครับ ทำไมผมตั้งชื่อว่าช่อง I kon E-Saan นะผมก็เป็นคนภาคอีสานเป็นลูกชาวไร่ชาวนา เผอิญได้มาทำมาหากินอยู่กรุงเทพนะครับก็อยากจะมานั่งพูดคุยกับพี่น้อง เรื่อง หลายๆเรื่องนะวันนี้จะเอากีฬามาเปรียบกับการเมือง ก็อย่างที่พูดไปแล้วข้างต้น นะ พอดีผมมีโรคประจำตัวนิดหน่อยคือโรค ภูมิแพ้นะก็เลยหายใจลำบาก เดี๋ยวขอจิบกาแฟ ก็ขอบคุณ ผู้ชมที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับคือ ตั้งแต่ผมทำคลิปวิดีโอมาก็ไม่ มาทำจริงๆจังๆเนี่ยนะครับมันก็เพิ่งจะกี่เดือนเนี่ยยังไม่ถึงปีมั้งครับเนี่ย ผมว่าคาดว่าครบสิ้นปีนี้น่าจะมีผู้ติดตามถึง500คนไม่รู้มันจะเขาเรียกว่าไลฟ์สดได้เมื่อไหร่นะถ้าไลฟ์สดได้ผมก็จะลองไลฟ์สดพูดไลฟ์สดเพื่อจะได้เห็นหน้าเห็นตากันเห็นความเห็นกันชัดเจน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวต้องไปทำงานก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ